สวัสดีค่ะ Good evening วันนี้เราก็มารีวิว พระหลวงพ่อพัฒน์เสือคาบมีดนะคะ
โอ้โหเสือคาบมีดใช่ไหมนี่
ใช่ค่ะ
กล่องเป็นอย่างนี้นะครับ เสือคาบมีด
จะกองสีฟ้า
เสมาเสือคาบมีด
นี่ นี่คือมีดนะ
รุ่น รุ่นนี้จะ
จะสวย
อ่ะมาดูอันนี้อันนี้ที่เปิดก่อนหน้านั้น
อันนี
รุ่นนี้จะม้ี
ที่สวย
รุ่นพิมพ์ครึ่งองค์แล้วก็เต็มองค์
ใช่เหรอ
ถ้าครึ่งองค์นี้ก็จะเป็น
อันนี้เป็นรอย
รูปเสือคาบมีดนะครับ
รอย รอยรอย
อันนี้สวยมากครับเป็น
รอยอันนี้เป็นรอย
สองอ่าสองกษัตริย์สองเคเบอร์เจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งโหเจ็ดแปดเก้าพอดีโหรวมได้เก้าสวยเลยอ่ะอันนี้ครับ อันนี้อันนี้เปิดไปแล้วอ่าเรามาดูอันที่สองหน่อยนันลินหยิบมาดิอ่าสวยงามอันนี้มันจะลุ้นสองอ่าสองพิมพ์พิมพ์ที่เป็นแต่อันนี้เต็มองค์เห็นไหมสังเกตนะครับ
อ่าอันที่สอง อันที่สองอันที่ กลม
อันนี้อันนี้ครึ่งองค์
กลม
อันนี้เต็มองค์อ่าเต็มองค์ เต็มองค์จะเป็นเสือคู่ข้างหลังเสือเสือคู่อ่าเสือคู่นะครับ อันนี้น่าน่าจะเป็นไม่แน่ใจว่าหน้ากากทองแดงผิวรุ้งหรือเปล่า หรือว่านวะก็ไม่รู้ แต่เนื้อนี่น่าจะเป็นทองทิพย์อ่ะมาดูนลินหยิบมา
อันนี้
เป็นไงสวยไหมเปิดเปิดอ่ะเปิดให้เพื่อนๆดูดิอือหืออ่ะหยิบหยิบขึ้นมาหยิบดีๆระวังหล่นจ้ะ
อู้ สีดำนะ สีดำ
อันนี้โอ้โหสวยนะ
สวยงาม
ลงพื้นสีอะไรพื้นสีอะไร
พื้นสีแดง
ข้างหลังเนี่ย พื้นสีขาว
พื้นสีขาวพื้นสีขาวสีดำ
ขอบสีอะไร อ่าสวยงามอ่ะอันนี้เต็มองค์ครับ
เต็มองค์เลย
เต็มองค์จะเป็นเสือคู่ อันนี้
เสือคู่
รายการเนี่ยบังอยู่มองไม่ค่อยเห็น สวยงามเสือคู่ เดี๋ยวผมลองหาเหรียญที่เห็นเสือคู่เต็มๆเลยเดี๋ยวจะเป็นเสือคู่
อืม อันนี้ลงกว่าเยอะเลย
อ่ามาดูไหนไหนไหนอันหนึ่งนี่นี่
อันนี้บางกว่าเยอะอีกอ่ะ
โอ้อันนี้สวย นี่เป็นนาค อันนี้ที่เปิดไปแล้วยังไม่ยังไม่ อันนี้ที่เปิดไปก่อนที่ถ่ายนะครับ อันนี้จะเป็นนาค
แบบ
ข้างหลังนี่ไม่ลงยาดำ น่าจะลงยาดำครับ
ดงยาดำ
เต็มองค์เสือคู่ครับเสือคู่ รายการที่สามสิบต้องผมก็ไม่แน่ใจนี่เนื้ออะไรเอ้ยเนื้อนาคนาคน่าจะเป็นนาคชุบนาคหรือเปล่า
ชุบน้ำน่าจะใช่นะ
กระไหลนาคกระไหลนาคเบอร์โอ้โหเบอร์สวยอีกแล้วกระไหลนาคเบอร์สวยอีกแล้ว
ก็ได้นะ
ขอซูมเลขหน่อยไม่ชัด รวมแล้วได้เก้าไม่ชัดนะ มองไม่ชัดเนาะ
มีเหลืออยู่สองอันใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ
อ๋อไม่เห็นกล้องไม่เห็น สี่สี่หนึ่งเลข เลขสี่สี่หนึ่ง รวมได้เก้าเหมือนกัน นี่สี่สี่หนึ่ง
อืม
ลงยาดำสวยเลยเสือคู่อันนี้โหจัดเลยอะ
อู้อันนี้สีอันนี้เท่ากันเลย
อ่ะ ไม่วาง ปึ๊บ
เปิดโชว์อัน
อ่ะอันนี้อีกสองอัน
สองอันนี้อันนี้มันคุมอยู่นะ
นี่ยังไม่ได้แกะรุ่นเลยสังเกตสติกเกอร์ยัง
ใช
ยังมี่ สติกเกอร์ยังมีซีลอยู่ครับ
ใช่แล้วมันก็เป็นรูปเสือคาบมีด
อ่าซีลเป็นรูปเสือ อ่า ทีมงานอะไรนะเส้น
เป็นรูปเสือคาบมีด
ทาง ทีมงานเส้นทางบุญนะครับเสือคาบมีด
อันนี้ก็จะกลับด้านนิดนึง
ส ติกเกอร์อ่ะมาลุ้นกัน
มาดูกันมา
อีกสองลุ้นว่าจะเป็นยังไงนะน้องลินโอเคไหม
โอเคได้เลย
อ่าเดี๋ยวผมพอแกะให้นะแล้วหนูก็ไปเปิด เสือคาบมีดเสมาเราต้องมาลุ้นว่าจะได้เหรียญที่เป็นเสมาพิมพ์ครึ่งองค์หรือว่าเต็มองค์ครับ
งั้นหนูแกะอันนี้
ถ้าเต็มองค์ก็จะได้หลังเสือคู่ถ้าครึ่งองค์ก็จะได้เสือคาบมีด
อืม
อ่ะน้องลินเปิด เปิดให้ผู้ชมดูเฮ้ยอุ้ย
อุ้ย
น้องลินได้อะไร
ไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ยน้องลิน
สีขาว
สีขาวอือหือน้องลินเปิดมาเป็น
สีขาว
รายการที่แปดอันนี้ เลข นะ สี่ใช่ไหม สี่เก้าหนึ่ง เฮ้ยสี่เก้าศูนย์
สี่เก้าศูนย์น่าจะใช่นะ
ใช่ป่าวอ่ะ ย่าย่านั่นนี่เพิ่งเอามือบังนี่
โอเคได้เลย
ไม่เห็นสี่เก้าศูนย์ น่าจะเป็นศูนย์ไม่ใช่หนึ่งสี่เก้าศูนย์
สี่เก้า
สี่เก้าศูนย์ น่าจะเป็น สอง เค หน้ากับ
ใช่น่าจะเป็นสองเค
หน้ากับเงินอะ สอง เค สวยเลยอะ
ไหนดูอีก
หลังขาวสวยอะ
ใช่สวย
ชอบผมชอบสไตล์เนี่ยสวย
สไตล์นี้ก็คือสวย
อ่ะไปอีกรุ่นหนึ่งนี่
เหลือ
รุ่นนี้
รุ่นเดียว
ตอนนี้รุ่นมายังเนื้อเงินยังไม่แตกนะอาจจะได้เนื้อเงินก็ได้รุ่นนี้
หรือว่า
ใครจะไปรู้
อาจจะได้ยืม
หรือไม่รู้เงินไปที่ไหน
หรือว่าจะอาจจะเป็นเนื้อสีสวยสีสวย
ไปอีกรุ่นหนึ่งครับ
สีสวยที่คนไม่เคยเห็น
อืม อ่ะน้องลินแกะได้ไหม
ได้
อ่ะแกะ เมื่อกี้ได้อันนี้ได้เต็มองค์ใช่ไหมเดี๋ยวมาดูอันนี้จะได้เต็มองค์หรือพิมพ์ครึ่งองค์อ่ะน้องลินเปิดตรงนี้ครับเปิดตรงนี้เปิดให้ เพื่อนๆดูตรงนี้เลยไม่ต้องยกไปดิเปิดตรงนี้
เอ้ย
ค่อยๆเปิด
เปิดไม่ค่อยได้
ได้ไหม
ไม่ได้ อีกไอ
เดี๋ยวขั้นนี้ เขาเปิดเองหนึ่งมาดูลุ้นกันเนื้อเงินมันอยู่เนี่ยแหละเนื้อเงิน
เจเจเจ มัน
โห เอ้ยเอ้ยมันล็อกด้วยอะแล้วกันตรงไหนวะ
มันล็อกเลย
มันเปิดยากจังอะเอาใหม่
หรือว่ามันจะล็อก
เฮ้ยเอาเปิดทางผิดเลยเถอะเปิดทางนี้ <laughs> โอ้โชว์อีกโชว์อีก
มา
เปิด ปึ๊บ
อืม
ไปเลยนั่นแหละงั้นได้ปะ
เย็บไงเย็บยังไงอะ
เอา ทางนี้ดิ หนึ่งสองสาม มาแล้ว
อุ้ยนี่เฮ้ยเฮ้
อารินงัดค่อยเปิดค่อย โอ้ย
ยเนื้อทอง
ทองอะไรอ่ะ
ทองค่ะ
โอ้อันนี้เป็น
อืม
น่าจะเป็น ทองทิพย์
ทองคำหรือเปล่า
ทองทิพย์ น่าจะเป็นทองทิพย์นะเสือเสือคู่
นี่จะเป็นทองทิพย์เหรอน่าจะ
รายการที่สามสิบเอ็ด
เสือคู่ก็คือเสือ
เสือคู่แต่เนื้อเกี้ยงๆก็สวยนะคนที่ชอบเนื้อเกี้ยงๆอ่าเลข
เสือค่ะ
บางรายการบางมองไม่เห็นเลขอีก
ไม่ใช่เลยนะ
ขยับมา เห็นเลขอ่านมาละ สอง สี่ห้า
ในการบังอันนี้ออก
เนื้อมือบางออกก่อนนี้
อันนี้ก็สวยนะหนึ่ง
สองสี่ห้า
สอง สา
โอเค
ม
อ่าเรามาดูทั้งหมดหกที่เปิดใหม่ห่กองค์ใช่ไหมครับ
สี ห้า
ได้
หก
เอามาให้พ่อนี่ใส่มือพ่อดิ เอามาดู เรียงไปได้ได้รูป พิมพ์เต็มองค์ โอ้ยพิมพ์เต็มองค์เยอะเหมือนกันอะ
ใช่ อันนี้ก็เป็นอันที่หนึ่ง
โอ้ย โอ้ยผมมาสังเกตทำไมพิมพ์เต็มองค์เยอะ หกองค์พิมพ์เต็มองค์เนี่ย ได้มาห้า
หนึ่งสองสาม
ครึ่งองค์ได้มาหนึ่งครึ่งองค์จะเป็นเป็นมีด
สี่
เสือคาบมีด
เสียครับ
อ่าเต็มองค์ครับ เต็มองค์ก็ จะเป็นเสือคู่
เสือคู่
สวย
เสือครับมีก็คือเสือครับมีเสือคู่
นะครับ วันนี้ก็ เดี๋ยวไปก่อนนะครับฝากกดติดตามด้วยนะนรินทร์
บ๊ายบาย ใช่ก็ติดตามนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันใหม่นะคะ
อ่า อ่าใช่ครับ
Good evening
วันนี้ก็ไปก่อนเนาะ
บ๊ายบาย
ฝากแชร์ให้ด้วยนะอ่าขอยอดวิวหน่อยนะจะได้
ใช่กดไลค์กดแชร์นะคะ
มีเงินมาซื้อพระมารีวิวให้มาเช่าพระมาให้ดูเนาะ
อืม ให้ทุกคนมาดูอีกครั้ง
เออทุกคนมาดูว่าเป็นยังไงนะ
ใช่
เออวันนี้สวย
วันนี้พี่ดู อันนี้อัน
ครับ วันนี้ก็ไปก่อนนะครับ
อันนี้หนูชอบละ
สวัสดีครับ
สวยๆ